สวัสดีครับน้องชาย
เดี๋ยว
ฉลามพลันชัยโอ้โหวันนี้นี่ดูดูเหมือนง่ายเกินคาดไหม
ก็ไม่ไม่ง่ายเกินนะเพราะว่าน้องเขาเก่งด้วยลุ้นยอดมวยด้วยนะ
ไม่ง่ายเนาะ เขาก็สู้เหมือนกัน
ครับ
เออวันนี้คิดว่าเราชนะเพราะอะไร
ผมว่าน่าจะลูกทรงมวยอะอาวุธผมว่าไม่เท่าไหร่น่าทรงมวยอะ
ทรงมวย ความเก๋าเลยใช่ไหม
ครับ
ใช่ไหมได้ได้เก๋าใช่ไหม
ครับ ครับ
มันมันมันใหญ่ไปไหมเวทร้อยสามสี่วันนี้
มันมันใหญ่นะเพราะผมลดโลกว่าๆเองพี่
หรอ หรอต้องต่อยเท่าไหร่นะครับอย่างนี้
หกสิบสองหกสิบสามครับแล้วต่อยหกสิบเอ็ด
เอ่อ
น้ำหนักต่อย
ร้อยสามสิบได้ไหม
ได้ผมต่ำสุดร้อยยี่สิบเก้า
ยี่สิบเก้าก็ได้โอ้โหไม่มีคู่ดิใช่ไหม
ไม่ไม่ไม่รู้ครับ
เออ คือนาน นานๆเราต่อยทีสามสี่เดือนต่อยทีรู้สึกว่าร่างกายมันมันมันโอเคไหมมัน
มันมันอยู่ที่การฟิตซ้อมครับเพราะว่าในหัวแกคุมผมตลอดเลย
อ๋อ ซ้อมหนักอะเนาะ
ครับแกจะแกจะไม่แบบปล่อยตัวแกจะคุมเข้มเลยนะหัว
ซ้อมหนัก เออเออเออ รูปเกมวันนี้มั่นใจยกไหนว่าเราชนะเนี่ย
ผมว่าน่าจะยกสี่นะเพราะยกสามก็ยังดู
ยกสี่เขาดูเขาช้าลงไปใช่ป่ะแล้วก็คุมได้ใช่ป่ะ
ครับ ครับ
อ่าเราคิดว่าอาวุธที่อาวุธยังหนักอยู่ไหมสำหรับอาวุธเรา
ของผมอะ
เพราะว่าเวทมันเยอะเออ
ครับเออมันมันอยู่ที่จังหวะด้วยนะ
อยู่ที่จังหวะด้วย
ถ้าถ้าจังหวะโดนโดนเขาโดนเขาก็มีอาการจังหวะผมโดนผมก็มี
อืม เออเออเออโอ้นี่ชนะมาหลายไฟต์แล้วเนี่ยกี่ไฟต์แล้วเนี่ยน้องชาย
เป็ดครับ
แปดแล้วเหรอ
ครับแต่ว่ามัน
โอ้แต่ ไม่ต่อเนื่อง
<laughs>
งี้ก็ลุ้นยอดมวยเดี๋ยวนี้
ไม่ลุ้นไม่ได้
<laughs> เหรอเออโอ้แปดไฟต์ชนะรวดเลย โอ้โหแล้วขนาดปล่อยมาร้อยสามสี่ก็ยังยังชนะแล้วต้องต่อยแล้วจะหาคู่ยากไหมแบบเนี้ย
ผมว่าถ้า มันมัน แล้วแต่ในสายหรือว่าข้ามศึกอะ
เหรอ แล้วมี
ถ้าข้ามข้ามศึกผมว่าน่าจะมีเยอะ
แล้วแล้วมีทีมงานวันที่เช้าวันที่เขามาติดต่อไหม
ผมไม่แน่ใจนะในหัวยังไม่ได้คุยเรื่อง
หรอเราเราเราคิดถึงตรงนั้นไหมไปต่อยวันอะไรอย่างงี้
ก็มันก็มีมีความฝันนะ
ต้องมีอยู่แล้วเนาะ
ครับ
เออเพราะว่านักมวยทุกคนก็อยากจะไป
ครับ
ถ้าเกิดเรามีโอกาสเราคิดว่าเราไปได้ดีไหมกับ
วันครับ
ศึกวัน
มันต้อง
สไตล์ของเราคิดว่าเราโอเคไหม
มันต้องปรับตัวหลายอย่างผมว่ามันต้อง
ต้องปรับสไตล์ด้วยเนาะ
ครับต้องปรับการฟิตซ้อมด้วยมันต้องใช้เทคนิคหลายอย่าง
แต่ถ้ามีโอกาสก็อยากจะพิสูจน์เหมือนกัน
ครับ
อ๋อวันนี้โอเคไหมอ่าอัดอัดฉีดได้เยอะไหมฮะ
เออ ต่ำก็น่าจะแสนนึง
แต่หนึ่งยังต่ำ
ครับ
อ๋ออ่าอ่าอ่าส่วนคู่ชกก็แล้วแต่เลยโปรโมเตอร์
ครับ
นะครับ อ่ะขอบคุณแฟนคลับหน่อยครับน้องชาย
อ๋อขอบคุณ เอฟ ซี พลันใจและ เอฟ ซี ฉลามแล้วก็
ครับ
แฟนมวยทุกๆคนที่เชียร์ผมนะครับ
อ๋อ
เอ่อแล้วแฟนมวยชาวใต้นะครับที่ผมบอกว่าจะเอาชนะกับทุ่งสงให้ได้จากปราจีนก็ทำได้แล้วครับ
อ๋ออ๋อ ครับ วันนี้ในหัวโกเดมาเชียร์ด้วย
มาครับแล้วก็สายมงคล
มา ทีมใหญ่เลย
ครับ
โอเคขอบคุณครับน้องชายสวัสดีครับ